ยังโอม แร็พเปอร์ดัง โพสต์หนุนประชาธิปไตย ย้ำทุกคนเท่าเทียมกัน ชวนสู้เพื่ออนาคต วันที่ 16 สิงหาคม นายรัฐพงศ์หรือยังโอม แร็ปเปอร์ชื่อดัง โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กหนุนประชาธิปไตย สนับสนุนคณะประชาชนปลดแอก พร้อมระบุข้อความว่า หยุดคุกคามประชาชน อำนาจอธิปไตยของประชาชน ประชาชนมีสิทธิ์พูด ไม่มีใครควรต้องตาย เพราะแค่คิดต่าง เราโดนกดขี่ โดนปิดกั้นกันมานานเหลือเกิน เราจะยอมกันไปอีกนานแค่ไหน ด้วยความเชื่อว่าทุกคนเท่าเทียม ผมอยากเห็นสังคมไทยเป็นแบบนั้นจริงๆ สู้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น สู้แค่ตาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ